เฮ้ โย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  วาย หลายคนบอกดีเจต้นน้ำทำอะไรคะ <laughs> วันนี้โอ้โหลันลากันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มต้องกล่าวคำว่าสวัสดีไปยัง FC นะคะ Facebook TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มที่ติดตามกันอยู่เป็นประจำเลยโอ้โหน่ารักมากๆวันนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านมาชิมค่ะของอร่อยกันอีกแล้วพากินพาเที่ยวพาชมพาเพลินแล้วก็พามาชิมนะคะแล้วก็เราไปถึงเมาส์มอยศิลปินคนดังคนไหนโอ้โหเดี๋ยวว่าวันนี้นะคะก็เป็นร้านดังในราชบุรีอีกเช่นกันกับร้านนี้เลยไอศกรีมหญิงพจน์มะพร้าวน้ำหอมสดตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีผ่านมาแถวนี้นะคะแถวโกดังญี่ปุ่นสามใบเถานี่เลยนี่เลยขึ้นป้ายเลยขึ้นป้ายเลยเนี่ย search GPS มาว่าโกดังญี่ปุ่นสามใบเถาถึงเลยค่ะเพราะร้านของเราตั้งอยู่ด้านหน้าร้าน โกดังญี่ปุ่นสามใบเถานั่นเองนะคะกับไอศกรีมหญิงพจน์มะพร้าวน้ำหอมสดค่ะคุณผู้ชมตามมาชมเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราพามาลุยกันเลยดีกว่านะคะทานไอศกรีมอร่อยกันนะคะที่ร้านไอศกรีมหญิงพจน์มะพร้าวน้ำหอมสดค่ะอยู่โพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะตามมาเลยค่ะ โอ้โหลูกค้ากำลังสั่งไอศกรีมอยู่พอดีเลย มาสอบถามความรู้สึกนิดหน่อย อันนี้น้องชื่ออะไรคะน้องชื่ออะไรคะเนี่ย
ท็อปครับผม
น้องท็อปโอเคน้องท็อปมาจากไหนคะเนี่ย
ท็อป ราชบุรีครับผม
จากลาดลีค่ะน้องท็อป
ครับ
สั่งไอศกรีมอะไรไปคะน้อง
สตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตน้องหันทางกล้องนิดนึงเป็นไงบ้าง
อร่อยครับผม
อร่อยนะไอศกรีมรสชาติเป็นยังไงบ้างแบบหอม
หอมครับ
หวานนะ
ครับผม
นุ่มอร่อยนะโอ้นี่กินใหญ่เลยกินแบบว่า อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะกินไม่พูดไม่จากใครเลยนะแบบไม่พูดไม่จากใครเลยโอเคนี่สั่งสตรอเบอรี่มากินนะคะโอเค
ครับผม
แล้วน้องคนนี้
ค่ะ
มาจากไหนคะน้องมาจากไหนคะ
มาจากราชบุรีค่ะ
จากลาดลีเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อมาด้วยกันเหรอคะ
ใช่ค่ะพี่คนนี้
อ๋อเป็นเจ้ามือ
เป็นเจ้ามือค่ะ ค่ะพี่ออฟเป็นเจ้ามือ
น่ารัก น่ารักมากเลยแล้วนี่น้องสั่งไอศกรีมอะไรคะเนี่ย
เผือกค่ะ
สั่งเผือกมากินโอเคเลยรสชาติเป็นไงบ้างคะน้อง
ค่ะ หวานหอมค่ะได้ท็อปปิ้งแบบเยอะๆและตามใจตัวเองด้วยค่ะ
หวานหอม โอ้โหนี่เขาให้ตักเองเลยใช่ไหมท็อปปิ้งให้ตักเองรู้ตักอะไรมาบ้างลูก
ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตักฟักทองค่ะ
ตักฟักทองมาโอเคเลยแล้วมีอะไรบ้างอ๋อตักฟักทองอย่างเดียว
ใช่ค่ะชอบฟักทอง
ใส่นมด้วยไอ้นั้นถ้าใส่นมก่อนใส่นมถึง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเข้าอยู่คณะพี่รับเข้าอยู่คณะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม เราอยู่คณะแล้วแหละ โอเคโอเค
ค่ะ
โอ้นี่น้องมาจากไหนกันนี่มาด้วยกันบ้างคะเนี่ย
มาด้วยกันครับผม
มาด้วยกันโอ้โหเรียกว่านะคะ วันนี้น้องมาทำอะไรคะ
มาซื้อของที่โกดังสามใบเผาครับ
อ๋อมาซื้อของที่โกดังสามใบเถาก็เลยแวะมาทานร้านไอศกรีมร้านหญิงพจน์นะหนูสั่งอะไรมาคะ
ครับ สตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่เดี๋ยวให้น้องทานก่อนเดี๋ยวได้รสชาติเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวถามคนนี้ก่อนเดี๋ยวนี้กำลังกินวันนี้กำลังทำท็อปปิ้งอยู่ใส่ท็อปปิ้งอันนี้มาทีมเดียวกันหมดเลย
ทีมเดียวกัน
โอ้โหนะคะเรียกว่า นะคะ นี่โอ้
อันนี้2 ถ้วยเนาะโอเค2ถ้วย50
โห
บาท
จริงๆเลยน่ารักหล่อน่ารักมากเลยนะคะ กับเจ้าของร้านของเรานี่สุดยอดเลยอะสุดยอดเลยอะ ขำตัวเอง ขำตัวเอง เดี๋ยวโอ้น้องๆเดี๋ยวถามความรู้สึกน้อง เดี๋ยวถามรู้สึกน้องคนนี้ดีกว่ากำลังชิมนะฮะกำลังชิมนะโอ้โห เอารสชาติเป็นไงบ้างคะรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะโอ้โหเรียกได้ว่า วันนี้นะคะเราพามากินไอติมกันนะคะไอศครีมอร่อยนะคะร้านดังนะคะในราชบุรีนะคะแถวโกดังญี่ปุ่นสามใบเถานะคะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรคะ
อำเภอโพธารามค่ะ
โพธาราม โพธารามนี่เลยนะคะเรียกได้ว่า เป็นร้านดังนะคะในย่านโพธารามเลยนะคะจังหวัดราชบุรีนะคะพาคุณผู้ชมมาชมมาชิมไอศกรีมนะคะเป็นไอศกรีม มะพร้าวสด
ไอศกรีมมะพร้าวสดในลูกมะพร้าวค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยทีเดียวค่ะนะคะแล้วก็วันนี้นี่คือเจ้าของร้านของเรานะคะหญิงพจน์ค่ะเอาเต้นหน่อยหญิงชอตึงตึงตึงโอ้โหโอ้โหตึงเอาเร็วตึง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 แล้วมาตึงตึงตึงแล้วมาตึงตึงตึง
จะแพ้ดีเจต้นน้ำนิดนึง
โอเค เรียกได้ว่ารายการของเราก็จะล้านลากันนิดหนึ่งนะคะหญิงพจน์เพราะฉะนั้นหญิงพจน์ต้องทำใจนะคะหญิงพจน์กำลังอยู่กับดีเจแล้วก็ตลกที่สวยแล้วก็เซ็กซี่ที่สุดในประเทศไทยโอเคเบ้าหนูอย่าเถียง
ค่ะ เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
ดูจากหน้าตาหนูอย่าเถียงหนูอย่าเถียงดูหน้าก่อนใช่ไหมเถียงไม่ออกใช่ไหมใครๆก็บอกว่าดีเจต้นน้ำคนสวยไงอะไรอย่างเงี้ยพี่จะเถียงพี่ก็เถียงไม่ออกเพราะหน้าตามันบ่งบอกอยู่โอเคป่ะ
โอเคค่ะ
โอเคโอเค โอเคเอาละค่ะช่วงนี้นะคะเราก็เรียกได้ว่ามีไอศครีมอร่อยๆมากมายให้คุณได้ลองชิมกันนะคะวันนี้มาลองชิมกันอ้าว signature ของทางร้านเป็นอะไรคะน้องหญิงพจน์
ก็ เป็นไอติมมะพร้าวสดในลูกมะพร้าวนะคะเดี๋ยวก็จะให้พี่ดีเจต้นน้ำเนี่ยเป็นคนชิมแล้วก็
ค่ะ ว้าว
บอกเลยว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
มีของฟร
เป็น homemade นะคะ
ี มีของฟรีให้ชิมด้วยอ๋ออย่างนี้จะรออะไรอยู่ล่ะคะ
ค่ะ
ยกมาเลยค่ะ
ได้เลยได้เลยค่ะ
โอ้เราได้กินอีกแล้วโอ้คุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะก็พามาชิมไอศครีมอร่อยๆนะคะในย่านราชรีนะคะแถวโพธารามค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ยมาเลยค่ะหญิงพจน์ค่ะ
มาแล้วค่ะ
มาเลยจ้ะ คุณผู้ชมค่ะหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยทีเดียว
ราคา 40 บาทไม่แพงค่ะ
ว้าว 40 บาทเท่านั้นอยู่ในลูกมะพร้าว
ได้ 4 ลูก ได้ลูกมะพร้าวด้วย
สุดยอดมากๆเลยค่ะหญิงพจน์จ๋าเอาละค่ะตอนนี้เรามีท็อปปิ้งด้วย
ท็อปปิ้ง เติมเองได้เลยค่ะเติมเองได้เลยใช่
เติมเองได้เลยท็อปปิ้งนะคะอันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นฟักทองค่ะฟักทองเชื่อม มีลูกพีชมีสลิม
ฟักทองเชื่อม นี่นะคะเรียกว่าน้องก็ให้ไอศครีมไปเยอะมากแล้วนะคุณผู้ชมค่ะท็อปปิ้ง <laughs> โอ้โหเรียกว่าแถมท็อปปิ้งเข้าไปอีกโอ้โหเยอะจริงๆ40 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ40 บาท
สุดยอดมากเลยอ่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าทานไม่หมดก็มีในราคา25 บาทก็มีค่ะ
จ้าตักไม่อั้นเลย
ท็อปปิ้งตักไม่อั้นค่ะเติมได้เลย
ค่ะ ตักไม่อั้นค่ะงั้นเสิร์ฟทั้งหมดเลย <laughs> ถึงกับหัวเราะหากากเลยนะฮะโอเค หยอกยาวเสาแย่หยอกน้องเขานะฮะ40 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะไม่แพงด้วยอร่อยด้วยนี่นะฮะ
ตอนนี้ไอติมเรามีทั้งหมด20 รสชาตินะคะ
โอเค
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะคะ
กลัวมันจะล้นพี่ตักแค่นี้พอลูกตักแค่นี้พอกลัวเดี๋ยวมันล้นเดี๋ยวมันล้นลูก
ที่นี่ ได้ค่ะพี่ต้นน้ำ
นะชิมก่อนค่ะไอศกรีมคุณผู้ชม เอาละ นี่คือวิธีการกินยั่วคุณผู้ชมนะคะ ลอยจังงูครับพี่น้องครับ แต่ว่าเป็นไอศกรีมเนี่ยเป็นมะพร้าวน้ำหอมสดแท้เลยนะคะกลิ่นน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมนี่เรียกว่าเตะจมูกเลยค่ะผู้ชมโอ้โหน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะน่ารับประทานมากๆค่ะผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ที่น่ารักนี่บอกว่าเจ้าของร้านค่ะน่ารัก <laughs> นี่ถ้าน่าทานต้องไอศกรีมนี
น่ารักแพ้พี่ดีเจต้นน้ำนิดนึง
่ นะ เอามา200 <laughs> ตกลงใครชมใครวะเนี่ยเอาไป200โอเคโอ้โหเรียกว่าอันนี้ก็จะมีนมสดด้วยนะคะนมสดนี่เรา
ใช่เติมนมได้เลยค่ะ
ใส่ได้เลยนะคะใส่นมเยอะๆใส่นมเยอะๆเอาแม่ค้าใส่หน่อยดึง
มีน้อยไม่กล้าใส่
มีน้อยมีน้อยมีน้อยไม่ก็ใส่ โอเคครับเรียบร้อยครับ นะคะเรียกว่านี่ก็เป็น signature ของทางร้านเลยนะคะก็จะเป็นไอศกรีมมะพร้าวนมสดนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยแค่อยู่ในกระอยู่ในมะพร้าวลูกมะพร้าวนะคะ40 บาทเท่านั้น ไม่แพงด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ท็อปปิ้งเนี่ยมีหลายอย่างเลยคุณชุซ่ามาถ่ายใกล้ๆมีอะไรบ้างนะมีอะไรให้เลือกอันนี้เป็นลูกเกด
เป็นลูกเกดค่ะลูกเกด
ค่ะลูกเกดอันนี้
เติมได้ตลอดค่ะอันนี้เป็นวุ้นมะพร้าวค่ะ
ค่ะอันนี้
อันนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอันนี้
อันนี้วุ้นสีค่ะ
ค่ะวุ้นสีนะคะอันนี้เป็น
มีสลิมมีฟักทอง
อะไรเอ่ย
ลูกคิดค่ะลูกชิด
ลูกชีสนี่ฟักทองนะคะแล้วก็อันนี้เป็นสลิม
มีถั่ว ก็ สลิมเหมือนกันมี3 สี
โอเคอันนี้ถั่ว
ถั่วใช่
นะคะก็จะมีนมสดด้วยนมข้นหวานด้วยนะคะมีให้เลือกมากมายอันนี้เป็นอะไรช็อกโกแลต
ใช่เติมเป็นช็อกโกแลตเติมเอง
ค่ะ ก็ไอศครีม หวานมันอร่อยนะคะอากาศกำลังร้อนๆมาท่องเที่ยวแถวราชลีเนาะแถวราชลีแถวโพธาราม
ใช่
นะคะแถวโพธารามตรงนี้มีอะไรเด่นก็จะมีโกดังญี่ปุ่นสามใบเถาตรงนี้นะคะ search GPS มาว่าไงคะ
search GPS มาที่ไอศครีมหญิงพจน์ก็เจอแล้วค่ะ เจอที่นี่เลย ถ้าเกิด search GPS ก็เจอเลยใครที่จะผ่านไปเพชรบุรี
โอ้นี่
กาญจนบุรี ราชบุรีก็แวะทานได้ แวะชิมกันก่อนได้
ขึ้นใน GPS เว้ยไอศกรีมหญิงพจน์ด้วย
ใช่ ขึ้นใน GPS เลยค่ะ
ร้านดังจริงๆค่ะผู้ชมโอ้โห
อยากดังค่ะตอนนี้อยากดัง
นี่ร้านดังย่านโพธารามค่ะ
ค่ะ
จังหวัดราชบุรีนะคะยังไงก็แวะมาทานไอศกรีมหญิงพจน์กันได้โอเคเลยสุดยอดนะคะแล้วมีรสอะไรบ้างพี่อยากจะรู้แล้วตอนนี้นะคะมีรสอะไรบ้างอ้าวนะคะไอศกรีมของเรามีถ่ายหน้าร้านเลยคุณชูซ่า
ขอบคุณค่ะ
นะ ค่ะตอนนี้เราจะให้เจ้าของร้านคนสวยของเรานะคะหญิงพจน์นะคะพจมานเหลือทนแล้วนั่นพจน์เฮ้ยคนละเพลงกันเลยนะขวัญเลี่ยม <laughs> อันนี้พจมานพจมานร้องไงพจมานพจมานนี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ไปได้เรื่อยค่ะดีเจต้นน้ำติงตองเอาละค่ะผู้ชมค่ะเราหยุดความติงตองมาตรงนี้เลยดินี่โอ้คุณผู้ชมค่ะ มากมายเลยนะคะเราจะมีหลายรถให้เลือกทั้งนิสสันโตโยต้ายามาฮ่าฮิตาชิโตชิอ้าวไม่ใช่คนละรถกันคนละเรื่องกันอันนั้นมันรถและรถ
ไม่ใช่ค่ะ คนละรถค่ะรถ รถขับ
วิ่งได้โอเค
วิ่งได้
อันนี้รถไอศครีม
ใช่
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ก็จะมี
มีรสกะทิ
กะทิ
รสเผือกบลูเบอร์ร่
เผือก บลูเบอร์รี
ี่
มะม่วง
มะม่วงมะพร้าวนะคะรสกาแฟ choc chip นะคะรสทุเรียนนะคะรสนมสดโอ้โหรสสตรอเบอรี่ชาเขียวชาไทยลูกเกดวานิลาโอริโอรสส้มมันม่วงรสกาแฟเฮ้ยเดี๋ยวต้องทานมันม่วงพี่ชอบนะมันม่วงเนี่ยชอบมากเลยรสกาแฟรวมมิตร choc chip ซาลิมนะคะช็อกมอนี่ช็อกมอชูซ่าวานิลา choc chip รสมะนาวและช็อกโกแลต พูดแค่นี้ก็อยากจะทานกันแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชม ร้านดังย่านโพธารามกับไอศกรีมหญิงพจน์นี่แวะมาได้เลยนะคะ อยู่แถวโกดังญี่ปุ่นสามใบเถานะคะอยู่หน้าร้านเลยอยู่หน้าร้านโกดังญี่ปุ่นสามใบเถากับร้านไอศกรีมหญิงพจน์นะคะแวะมาย่านนี้ย่านโพธารามแถวจังหวัดราชบุรีนะคะผ่านไปผ่านมามาท่องเที่ยวแถวนี้ก็แวะกันได้นะคะกับร้านของน้องหญิงพจน์
ใช่ แวะกันได้ค่ะ ค่ะ
พจมานสว่างวง
ใช่สว่างคาวงเลยตอนนี้
มาเดี๋ยวพาเข้าคณะทีพาเข้าคณะที <laughs> นี่ในจำมือหน่อยดังแล้วอย่าลืมพี่นะ
พี่ดังแล้วอย่าลืมหนูนะ
โอเคนะคะก็ฝากร้านไอศกรีมหญิงพจน์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ผ่านมาแถวแถวย่านโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ ก็มาแวะทานไอศกรีมร้านหญิงพจน์กันได้นะคะ แล้วก็ถ้าบอกว่ามาจากในนามพี่ดีเจต้นน้ำเป็นไง FC เป็นไง
มีส่วนลดให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวแถมน้ำมะพร้าวสดเลย1 ขวด
ว้าว สุดยอดเลย เรามีของแถมให้ถ้าบอกว่ามาจากช่อง YouTube DJ ต้นน้ำเชิญยิ้ม ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube Facebook หรือว่า TikTok อะไรก็แล้วแต่ ถ้าบอกว่ามาจาก DJ ต้นน้ำเชิญยิ้ม คุณรับไปเลยค่ะของขวัญพิเศษจากน้องหญิงพจน์โอ้โหมีอะไรนะน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวสดนะคะ 100% ไม่ผสมน้ำไม่ผสมน้ำตาลเลยค่ะ
แถมให้เลย ค่ะ แล้วได้ราคาพิเศษด้วยไอศกรีมราคาพิเศษด้วยโอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ได้ราคาพิเศษด้วย
วันนี้ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ร้านหญิงพจน์ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ เราจะต้องเต้นโชว์กันนิดนึงก่อนเราจะจากลากันไปตึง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 เอาเต้นแบบพี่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 ตึงตึงตึง
ตายแล้วท่าจะให้ไหมเนี่ย
พาคนสวยมาทำติ๊งต้องค่ะนะคะ คนติ๊งต้องเท่านั้นค่ะที่ทำได้แกแต่น้องดูน้องเขาจะห่วงสวยนิดนึงค่ะ ไม่เหมือนดีเจต้นน้ำค่ะ ถึงหนูจะติ๊งต้องแต่หนูก็น่ารักแล้วก็เซ็กซี่นะคะทุกคน เอ๊ะอย่าเถียงอย่าเถียง <laughs> หยอกเย้าเซ้าแหย่กันไปโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณน้องหญิงพจน์ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านไอศครีมร้านดัง กับร้านไอศกรีมหญิงพจน์นะคะ อยู่แถวแถวโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ ผ่านมาอย่าลืมแวะกันด้วยนะคะ โอเค และอย่าลืมกดติดตาม Facebook TikTok YouTube DJ ต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ หลักๆก็ที่ช่อง YouTube ของเรานะคะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มสำหรับคลิปหน้า หนูดีเจต้นน้ำจะพาคุณผู้ชมไปชิมไปเที่ยวไปเมาส์มอยไปคุยไปอะไรที่ไหนยังไงนะคะ พาเพลินที่ไหน ก็เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ทางช่อง YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม แล้วก็ฝากด้วยสำหรับคนที่ติดตามช่อง YouTube ก็ Facebook แล้วก็ TikTok เราก็เจอเช่นกันนะคะขอบคุณค่ะสำหรับช่วงนี้จากลากันไปก่อนนะคะ เอาเต้นโชว์เลยลูกหนึ่งจุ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 งอาจุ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 งจุงจุงเฮ้ขอบคุณค่ะ